อุ้ย Spider-Man you have death wish or not ไม่ไหนเลย จริงจบเลยโบ
โอ๊ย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 
โบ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 
พี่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 หันหัน
หัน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  reload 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 หันแล้วเนี่ย
โอ้ยตังจะตายช่วยตัง ด้วยเอ้ยแอบ
I'm dead
ดันรถแอบดันรถไปแอบดันรถไป
I'm dead โอ้หมูลงมาแล้วหมูมาเยือน
หมูลงมาแล้ว
หมูมาเยือนแล้ว bro หนึ่ง มีหนึ่งแล้ว100
ถอยก่อน
โอ้โคตรเท่เลย
กูแบบ reset เฮ้ยเหี้ยตัง
เดี๋ยวกูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วรอก่อนรอก่อน
<laughs>
ตัดนัวไม่กลัวใคร
แป๊บได้ปะ โอ้
แบบอะข้างบนได้ปะ
ย sorry เดินเพลินเจอหมู
ตังเกนจิ
โอ้
ตังตายแล้วตังตายแล้ว ใจเย็นนะ
ยังรอดอยู่
แม่งหนีไปหาหมูยักษ์
เออ
อ่าแกลิงกัน
เฮ้ยเพื่อนจะโดน
โอ้ โห
เพื่อนโดนอีกแล้ว
ไม่นะ ครับพี่
เฮ้ยตังขึ้นมาตังขึ้นมาตังขึ้นมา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 เดี๋ยวไปเอาข้างหลังเอาข้างหลัง
โอเคครับรอผมด้วยครับ
โอ้หมูมันยืนค้ำรถคนเดียวเลยวะ
โอ้พี่เจพี่ เจไม่รอเลย จัสมิน
อุ้ย
หลายหลาย
ร้ายร้าย
หลายการ์ด
อยู่ข้างบนหมูอยู่ข้างบน
โอ้ shit มันแตะ หมูแตะ โอ้จุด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  เออทางเข้ามัน
สวยตั้ง
ทำไม่หมด
หมูตายยังหมูตายยัง
คอสเวิร์ก ตายแล้ว
สวยตั้ง
อุ้ยคอสเวิร์ก
คอสเวิร์ก
เออเกนจิไม่กด spacebar เลย <laughs> ขี้
เออผิด
ดึงดึง
เกียจขี้เกียจ เกนจิใส่ขี้เกียจอ่ะ
โนนีโบโนนี
มันเอาหมูเอ้ยมัน
ครับ
เอาหมูเฮ้ยเอาลิง
ลิงมานะตังลิงลิงลิง
ลิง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 โอ
เฮ้ยมันไฮนูน
้ บาย เดี๋ยว
เออ
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูว่ามัน
อ้าว
aimbot ว่ะ
จริง
ทำไมมันแม่นจังวะ
จริง
ทำไมยิงโดนวะพูดเป็นเล่น
โดน one tap ว่ะ ไอ้เหี้ยใครเขาใจดาวกระจายกันไปซื้อ
เป็นบอทชัว ชัวบาเทอร์
Vandal มาวะ
โอ้ยบีบ ฮิวอยู่บาเทอร์บาเทอร์แมนฮิวอยู่
พี่เดี๋ยวกูโดดไปหาเดี๋ยวกูโดดไปหาอุ้ยเชี่ยไม่ทันละ ไม่ใช่ศัตรูไง ตังเดี๋ยวเราต้องทำเกมอ่ะ
อ๋อกูไม่เห็นเลยตรงไว้ล่าง
ไม่ต้องทำเกมกับมันอะ ตรงนี้สามตัว
เฮ้ยเกินไปเอาหมดเลยเหรอ
เออเยอะมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย ลิงหนึ่งลิงหนึ่ง
โดด ถึงตาย
เกนจิเกนจิตั้งเกนจิข้างบน
เอาตังค์ด้วย
สวย
อ้าวตีไม่ตายเหรอ
ไม่กล้าอุ้ยเชี่ย
อุ๊
เออเมกาอยู่นี่แวบ
Yeah grab some sir ที่ บนละเจอกัน
ไปลิงโดนฆ่าลิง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 
เมียนติ
เออไม่เป็นไรเบสไปคลายไปคลายไป เกนจิอยู่นี่เกนจิอยู่นี่
ใครอะ คนหนึ่งเอฟ ไอ้ใครอยู่บนหัวกูเนี่ย เล่ง เล่งหนึ่ง
ไม่ได้ว่ะ
ตังจัดให้ตังจัดให้
ข้างบนแล้วตังขึ้นไปข้างบนแล้ว
หนึ่ง
เฮ้ยสวย
หนึ่ง นะครับ ขู่ร้ายจัด
ตังโดนลิงตังโดนลิง
ระวังร้อยระวังร้อยเร็วกันร้อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ช่วยตังช่วยตังเอาลิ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 ง
อุ้ย
สวย อยู่นี่ ไป ตังไปอยู่กับกูได้นะอุ้ยเชี่ย
กู เข้าไปอุ้ย โอ้บาเทอร์ เต็มกี่โมง
โอ้ยโหโดนระเบิด
เนาพวกมึงอ่ะ
มันมาล่าอยู่มาล่าตาย
โอ้ยเฮนนี่เขาก็กดหุ่นใส่กูแบบ
เดี๋ยวกู
หมดหลอดอะ
โอ้
เดี๋ยวกูปล่อยตายไปเลย
ครับ
อืมโอเคมันเอาไอ้ขี้นี่มาตรงนี้มันใกล้เกินอ่ะ
จริง
<laughs>
แม่งยิงไม่เคยพลาดเลย
ยิงโดนชัดเลย
ทำไมมันแม่นจังวะ
อื้อหืออื้อหือมอยล่าเราด้วย อีกหนึ่งวิ่งมาอีกมาอีกมาเอากูอีกเอากูอีกอ่ะ อ๋อเจ็บเจ็บ เจ็บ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  กลัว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  เธอ
Yes sir
ซาเลียซาเลีย
เออไม่เป็นไร
โอ้ย แต่สามอยู่แต่สาม
เอาเลยเอาเลยซัดเลยซัดเลย สวย
เอา
ลิงสกินจวดจวด
ไม่ยิงเชี่ยอะไรโซยอน
เฮ้ย ดูอีกแล้ว
ดูอีกแล้ว
หาออกแล้วไม่ต้องหาออกแล้ว
ดูมเหรอใช่ดูม
เอ๊ะ เจ็บปะตัง
ไม่พี่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
กูทำอะไรของกูอยู่
ไม่รู้อะเต็มอะ
อุ้ยมันได้
กูว่าไอ้ตรงนั้น
คนนั้นไป
แทง
มันน่าจะตายวะ
30 บวก
มึงว่าปะ
มึงว่าคนนั้นมันทำอะไรของมันวะ
อืม
กูว่าคนนั้นมันทำอะไรของมันวะ กูมันแปลกๆวะ
วีเดสเจวีเดส
อืมฆ่าได้ฆ่าได้ มาเคลียร์ละ
กูด้วย
ยืน
ตังด้วยช่วยตังก่อน
ยืนแช่รถแล้วกัน
โอ้ shit โอ้ shit I'm dead I'm dead all day J they die
sniper sniper
You go brother you go yes sir
มันเอากูมันเอากูมันเอากู โอ้ยมันปาดคอกูเพราะว่าดูมันจะเข้าข้างในอยู่แล้วอะเดี๋ยวกูพยายามขับขับฮะ อยู่เซลหนึ่ง ข้างบน
เออตายเหมือนกัน ตายไม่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 ตอนนี้ยังไม่ตาย อืมดูหนึ่งโอ้เจอกันดังกลางหัวเลย
โอ้โห
ก็กลางหัวเลยครับ
ส่วนตัวปะเนี่ยดูม ว่าดูมมันส่วนตัววะ
กลางกระบาล
ดูมันเข้าไง
เออไม่
ไม่ไหวไหวชิวไหวชิวพอยเดียวพอ
ได้
เออ เดี๋ยวกูยืนตรงนี้นะข้างบนนะรอนมาแล้วเราครอบหลังพีขึ้นมาก็ได้มั้งไม่ได้มั้งไม่รู้ว่ะ
ขึ้นไม่ได้
เออเออ
ช่วยหมอย อุ้ย
ไหวชิวไหวชิวพอยเดียวพอ
เฮ้ย ขอหอยเดียวขอหอยเดียว หอยหนึ่ง อีท
บีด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 น่าจะได้อยู่
ยังอยู่ อยู่
สวย
โอ้ของมันโอ้ adios <laughs> เบรกข้างหลัง
อืม ไหวอยู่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 
ไหวชิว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 
อืมไม่อยากกดเลยลิง
เอาอะไรมาไม่ไหวเอาอะไรมาไม่ไหว
อืมแต่กดเสียลิงกู
อ้าว
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป
กลับมาละ
คุยไกลเลยโบ
ตังถอยตังถอยถอยถอยตรงนี้ไม่ดีทีม
โอ้ not good not good
เล่น ที่เดิมเล่นที่เดิมเล่นที่เดิมดีกว่าเล่นที่เดิมดีกว่า
กลับบ้านไปกลับบ้านไปน้อง
กลับมาโบกลับมา
กูค้ำมาละค้ำมาละสวย
หนึ่ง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 แตกหนึ่งแตกหนึ่งเฮ้แตกหนึ่ง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เอาไม่เอาเราเซตตรงนี้ตรงนี้เซตตรงนี้
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงปลอกคอน้องหน่อยตั้งดึงปลอกคอน้องหน่อย
ดึงดึง ดึงบอกคอน้อย
โอ้ยโอ้ยโดนกัด
เซตเหมือนเดิมเซตเหมือนเดิม รอมากูค้ำ
กลับบ้านไปกลับบ้านไปน้อง
น่าจะมีอันติใครอีกว่าเฮ้ยข้างบนริปเปอร์ไอ้เหี้ย
เออ เออ
เฮ้ยไวมีโบร โอ้มีโทรไซส์เจอกันตังหัว
โอ้ยเฮ้ย
เออส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวปะเนี่ยไอ้เชี่ยนี่
จะตายไปเดียว
โดน BTO อะ
โอ้โหเสียดาย
อู้ เฮ้ย ริปเปอร์หลักเจ
เออ
เฟดแล้วเฟดแล้วริปเปอร์โนเฟด
อุ้ยเหี้ย
เนี่ย ขอ ตัว
What the hell
อะไรมึงเนี่ยดูมฮะ
เฮ้ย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 
ต่อยอะไรวะเฮ้ยฮะฮะส่วนตัวเปล่าฮะ
ไปแล้วหนึ่ง แล้วสองไหม
ฮะวะหืมหืม
ข้างบนซ้าย
คอสเวิร์กคอสเวิร์ก
ฮะ ฮะ เอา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  ไอ้เหี้ยไข่มันแก๊ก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 อะไรวะ
God's work ระวังระวังเยอะนะเยอะนะ
เฮ้ย
เป๊ปซี่หรอ เป๊ปซี่หรอเฮ้ยกูล้อเล่น
เฮ้ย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  เออเออหมาแดงแรงฤทธิ์ เจอกัน
เฮ้ยเกนจิ
อันเดด
โอ้ยโห super save
ซูเปอร์ชาย
แอมแอมซูเปอร์ชายโอ้โห
ตัง
ไม่ซูเปอร์ชายไม่ซูเปอร์ชาย
เฮ้ยดูมดูมหงุดหงิดแล้วดูมหงุดหงิดแล้ว
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่
<laughs> มันเหี่ยวเงี้ยวเข้าแล้วเพื่อนไม่ตามเข้าแล้วเพื่อนไม่ตามกูเริ่มหงุดหงิดแล้วโว้ย
มันตามไม่ได้ มันตาม
ดูมมันใส่ไม่หยุดเลยด
จริงอะ
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ิ
มาละ
ไม่ล่ะ What the fuck
โอ้ย
โอ้วีเดเบิล โอ้เบรกกูอีกแล้วบราเดอร์
เดี๋ยวกูแตะที่รถไว้
เบรกกับดูมอยู่ข้างหลังไล่โซจอยตาย
อืม
เจโดนละ
เจไหวชิว
งั้นเดี๋ยวกูกด
สาม
รออันติไว้
อะไรเกนจิฮะฮะ
ก็ทรีเอาติ เฮ้ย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 
เดี๋ยวรอเดี๋ยวกูมีอันติ
ไอ้เหี้ย
เซฟเพื่อนเซฟไม่ได้
ดราก้อนใครวะ
โอเค แล้วก็เรา มีโทรไซของมัน กำลังลงที่โอลงมาแล้ว
ตามเกนจิอยู่
โอ้ยโดนดูอีกแล้ว
อุ้ยคอสเวิร์กยังไง เฮ้ยเฮ้ยซีนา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 ย
เรียบร้อย
ตัวเดียวอ้าว
สวย
อ้าว
โอเคครับคุณนนท์
อะไรจีจีอ่ะ
เดี๋ยวเจโกรธเดี๋ยวเจโกรธ
มีคนเคยชกถังแล้วเป็นดา <laughs> เขายังหน้าเด็กอยู่เลย เราหน้าเด็กอยู่นะ
นี่
แบบวัยรุ่นนะ
อุ้ย อุ้ย เออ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 
เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอ